ขอขอบคุณเพจบาทเดียวที่แปลมังงะดีๆมาให้พวกเราได้อ่านกันด้วยนะครับ ตูข้านี่แหละเทพ ตอนที่สาม ศิษย์น้อง เจ้าตื่นแล้วหรือยังอะ พวกเราเข้าไปนะ แย่ละสิ เป็นศิษย์พี่สอง ช้า ช้าก่อน เอะอะอะไรน่ะ รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามกันแล้ว ฮึ สะ ศิษย์น้อง นี่เจ้า เอิม ศิษย์พี่ โอ้โห ทำไมวันนี้ศิษย์น้องแปลกๆ มันเป็นความรู้สึกที่ข้าหวั่นไหวชอบกล ศิษย์พี่ ใบหน้าท่านเป็นอะไรไปน่ะ เอ๊ะ อะแฮมอะแฮม ศิษย์พี่ เมื่อคืนได้ไปฝึกซ้อมกับพวกอสูรดูน่ะ หากเทียบกับเจ้า ศิษย์น้องแล้วล่ะก็ วันนี้ทำไมเจ้าหน้าตาแดงๆแบบนั้นล่ะ คล้ายกับผู้หญิงเลย ให้ศิษย์พี่อย่างข้าตรวจชีพจรดูหน่อยไหมล่ะ สะ ศิษย์พี่ ด้านหลังท่าน ไม่ต้องห่วงหรอกนะ วันนี้แม้แต่เทพสวรรค์จะเสด็จ ศิษย์พี่ก็อยากจะตรวจชีพจรของเจ้าดูหน่อยนะ เฮ้ นี่เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าวันนี้เจ้ามากับใครกัน กับใครน่ะเหรอ แน่นอนก็ต้องเป็น เอิม เจ้าก็ลองเดาดูสิ คือ คือว่าของไม่ใช่ที่ใบหน้าจะได้ไหมขอรับ อะเฮือ ศิษย์พี่ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ข้า ไม่เป็นไร ศิษย์พี่หญิงยังคงเบามือไม่เปลี่ยนเลย ฮ่าฮ่าฮ่า น่าแปลก ทำไมข้าเหมือนเห็นคุณยายคนหนึ่งกำลังยืนกวักมืออยู่ตรงสะพานแบบนี้ ศิษย์พี่หญิง ศิษย์พี่เขาเกือบไปแล้วนะขอรับ ไม่พูดก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ในเมื่อศิษย์พี่หญิงพูดแบบนี้ เช่นนั้นตัวข้าก็คง ศิษย์พี่หญิงคือว่าข้า อะไรนะ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละขอรับ ศิษย์พี่ ศิษย์พี่หญิง ข้ากลายเป็นผู้หญิงแบบนี้ ข้าควรทำยังไงดี ฮือ ทุกอย่างล้วนย่อมมีเหตุผล เรื่องดีๆแบบนี้ยังมีอีกหรือเปล่า ศิษย์น้อง เจ้ารีบบอกข้ามาเร็ว เมื่อคืนศิษย์น้องได้อ่านหนังสืออะไรไปงั้นหรือ เจ้าหุบปากไปก่อน แอก ศิษย์น้อง เป็นไปได้ที่เส้นลมปราณของเจ้าจะฝึกฝนจนเร็วเกินไป เลยอาจจะยังไม่ผสานดี เจ้าต้องรีบกระจายพลังน่าจะดีที่สุดนะ กระจายพลังเหรอ กระจายพลังหรือ ก็สู้ได้อะดิ แปลว่าสู้ได้งั้นเหรอ ศิษย์น้อง ไม่สิ ศิษย์น้องหญิง ให้ศิษย์พี่ช่วยดูแลเจ้าไหม ศิษย์พี่ เมื่อคืนข้าฝึกฝนมานาน เห็นทีท่านจะต้องช่วยเหลือข้าหน่อยแล้วล่ะ อย่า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 เลย ศิษย์พี่คนนี้ไม่อยากทำร้ายเจ้าหรอกนะ พวกเขาเป็นคนโง่กันหมดแล้วหรือไง ศิษย์น้อง มีตา หามีกระบี่ไม่ ศิษย์พี่ผู้นี้อาจจะทำร้ายเจ้า ก็อย่าได้ตำหนิข้าล่ะ ศิษย์พี่ หรือว่าท่านไม่รู้ถึงความสามารถของเทคโนโลยี บนตัวข้าน่ะ มีอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ล้ำหน้ากว่าที่ท่านคิดอีกนะ โฮ นี่เจ้ากำลังดูถูกข้างั้นเหรอ ศิษย์น้อง เติบโตขึ้นแล้วสินะ ศิษย์พี่เองก็ใช่ย่อยนี่นา หืม ในสายตาของลิงเอ๋อ ทะเลาะกันจะชั่วโมงอยู่แล้ว พวกเจ้าจะเริ่มกันได้หรือยัง แผ่นดินไหว ศิษย์พี่ อย่าเข้ามายุ่งสิ นี่คือเหยื่อของข้านะ ก็เริ่มได้สักทีสิ ศิษย์น้อง ศิษย์พี่ จะให้เจ้าเริ่มก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวใครเขาจะหาว่าศิษย์พี่อย่างข้ารังแกเจ้าเอาเปล่าๆ หลังจากฝึกวรยุทธ์มาสามเดือน ในที่สุดก็จะได้เริ่มลองยุทธเสียที เช่นนั้นข้าขอไม่เกรงใจเลยนะ ศิษย์น้องเมื่อคืนเพิ่งผ่านชำระกายา มาวันนี้ไม่รู้สึกถึงเส้นลมปราณเลยหรือไง ทำไมข้ารู้สึกเหมือนถูกหลอกยังไงก็ไม่รู้ หรือว่าเขาจะมีแผนอะไรบางอย่างซุกซ่อนเอาไว้ ฮึม ไหลผ่านเส้นลมปราณไปยังจุดผนึกยุทธ ควบกั้นแน่นเป็นคลาย นี่มันวิชาปักนาไม่ใช่หรือไง และนี่คือเหตุการณ์เมื่อสามเดือนก่อน ศิษย์พี่ขอโทษด้วย วิชายุทธควบแน่น ปาระเบิดเพลิงไฟ ระเบิดลมหายใจเปลวเพลิงต่อเนื่อง ปักษาโหมกระหน่ำ น่ะ นี่มันไพ่ตายของศิษย์น้องงั้นหรือ ไม่เอา ฟิว หมับเข้าให้ เอ๊ะ ศิษย์น้องเอ๋ย เจ้ากล้าข่มขู่ศิษย์พี่อย่างนั้นหรือ เจ้าไม่ใช้สมองคิดหน่อยแล้วหรือไงกัน เอ๊ะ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 ทำไมกันล่ะ ทำไมจู่ๆตัวข้าถึงได้ดูเล็กลง ทั้งๆที่ท่านั้นจะเป็นท่าใหญ่ไม่ใช่หรือไง ฮือ เจ้ามาข่มขู่ศิษย์พี่อย่างนั้นหรือ ใครใช้ให้เจ้ามาข่มขู่กันฮะ ศิษย์พี่ ข้าไม่กล้าทำแล้วขอรับ นี่แน่ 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 ไหนลองวิชาหน่อยสิ อึก ไหนลองท่านี้สิ อ่ะ และก็ ศิษย์พี่อย่าทำแบบนี้เซ่ มารดาเถอะลมปานนี่วา เพียงแต่ว่าศิษย์น้องเมื่อคืนยังอยู่ขั้นชำระกายา ลมปานแค่นี้ข้าไม่จำเป็นต้อง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นี่มัน โอ้ย ศิษย์พี่ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม เอ๊ะ ข้ากลับมาเป็นปกติแล้ว มีอะไรงั้นเหรอ ของพันนี้ก็แค่ของเด็กเล่น ศิษย์น้อง ลมปานของข้ายังไม่ทันใช้เลย ของแค่นี้ข้าจะเป็นอะไรไปล่ะ ศิษย์น้อง เจ้าปลดปล่อยพลังไปแล้ว ศิษย์พี่คงช่วยเจ้ากลับมาเป็นปกติได้แล้วสินะ สุดยอดเลย ศิษย์พี่สุดยอด เพียงแต่ว่าศิษย์พี่ท่านได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้ไหม หือ ศิษย์น้อง เจ้าหิวแล้วงั้นหรือ ไปกันเถอะ พวกเราไปหาข้าวกินกัน พรุ่งนี้ศิษย์พี่จะพาเจ้าไปฝึกฝนที่หลังเขาให้ ได้เลยศิษย์พี่ เอิม อาจารย์ นี่ท่านไปปลุกสัตว์ประหลาด ตัวไหนขึ้นมากันเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับกับตูข้านี่แหละเทพ อี พี ที่สาม ใครมีอะไรจะแนะนำหรือติชมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ช่องของพวกเรามีมังงะจีนให้เลือกดูกันมากมายเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ